น้ำประปา บ้านฉันค่ะ บ้านไร่ม่วง ตำบลน้ำม่าน อำเภอเมือง จังหวัดเลย ห่างเมือง สี่ กิโล อันนี้คือใสที่สุดแล้วเด้เนี่ย เพิ่นว่าเนี่ยคือใสที่สุดละ เป็นมาแบบนี้เป็นสีละ ชาวบ้านก็ทนอยู่กัน
โอ้นึกว่าไอ้บ่เบิ่งน้ำมันยังตีทางแบบนี้
เนี่ย อันนี้แกงสารส้มเนี่ยเนี่ย เราคิดเบิ่งว่า อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันแต่ละมื้อน่ะ อีทุกข์ทรมานส่ำใด บ่ต้องเว้าถึงเครื่องซักผ้าเด้อพังเบิด เสื้อผ้าซักทีเดียวก็สกปรกเลย เสื้อขาวนี่ซักทีเดียวก็จบเลย เสื้อผ้าทุกอย่าง ซักก็พังเบิดนะเบิ่งดิเป็นฟอง อันนี้เปิดดินะ เปิดสดๆให้เบิ่งเลยเด้นะ ห่างเมืองสี่กิโล อยากรู้ขั้นตอนว่าคันอีใส่น้ำประปาน่ะ ต้องเฮ็ดจั่งใด ห่างเมืองสี่กิโล เป็นมาแบบนี้ตั้งนานละ อันนี้อีแกงสารส้ม อีอาบน้ำ อีล้างหน้าแปรงฟันแต่ละเทื่อคิดง้อ ซักผ้าแต่ละครั้งก็คิดง้อ บ้านไร่ม่วง ตำบลน้ำหมาน อำเภอเมือง จังหวัดเลย เนี่ยเป็นฟองน้ำ นี่คือสะอาดที่สุดแล้ว เครื่องซักผ้าห้องน้ำนี่ดำหมด อันนี้ห้องน้ำเนี่ยเนี่ย ขัดเด้เนี่ย แต่มันก็สกปรก แกงสารส้ม ชาวบ้านก็ใส่ยุงซี่ล่ะ ที่ผ่านมาถามว่าใส่จังได ก็ใส่ยุงซี่ล่ะ กระสุนแบบนี้ล่ะทุกมื้อ อยากรู้ให้ผู้ใดซอยเด้ โหนกระแสบ่ สรยุทธ์บ่ กันจอมพลังบ่ สายไหมต้องรอดบ่ หรือว่าจั่งใด ต้องเสียเงินส่ำใดจึงได้ใช้น้ำประปาได้ ในเมื่อบ้านอยู่อำเภอเมือง เจ้านายเพิ่นรู้ไหมนะ เราอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันได้ว่าเชื้อโรคมันมากับน้ำ เข้าตา ฮู้ บางมื้อก็มีหนอนเด้ บางมื้อก็มีหนอนตายอ่ะ ไอ้ออกมาจากน้ำอ่ะ ไอ้น้ำเป็นฟอง นี่บ่ได้บ่ได้หยังเด้อเนี่ย เปิดให้เบิ่งจ๋าๆเลย ผู้ใดก็ได้ซอยเนี่ย ซอยเรื่องนี้นะ คิดว่าซอยให้บ้าน เพิ่นก็บ่กล้าเว้าดอก บ่มีปากมีเสียง เพิ่นก็ชาวบ้าน ผู้เฒ่าผู้สูงอายุจั่งซี้นะ ล้างหน้าแปรงฟัน มาเข้า นึ่งข้าว คันถามว่าคือบ่ซื้อน้ำ มาเข้านึ่งข้าว บ้านแต่ละคนน่ะ แค่ค่าน้ำห้าบาทสิบบาทเพิ่นก็ยังจ่มเลย เพิ่นเอาเงินไหนไปซื้อน้ำมามาเข้านึ่งข้าว ล้างผัก เพิ่นก็เอาไปซื้อล่ะ เพิ่นก็เจียดเงินไปซื้อล่ะ แต่มันลำบาก สาธารณูพวกนี้น่ะ รัฐต้องดูแลประชาชนบ่แม่นบ่ ถามว่าเราทนได้จั่งใดเป็นสิบสิบปี ก็ทนก็ทนไปจั่งซี้น่ะ บางมื้อมันทนบ่ไหว อีกอย่างมันก็มีโซเชียลแล้วลองเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งฟองบ่ อันนี้ขัดอ่างใหม่ๆเด้เนี่ย เบิ่ง เบิ่งอ่างน้อยก็ได้เนี่ย ขัดใหม่ๆรอเติมใส่ ขัดพร้อมกันสองอ่าง อ่างน้อยอ่างใหญ่ ห้องน้ำนี่ว่ามันดำมันสกปรกนี่บ่ได้สกปรกเด้อ ขัดมัน แต่มันก็ได้แค่นี้ ชักโครกมีหยังซื้อมาแพงๆเจ้าอย่าหวัง เครื่องซักผ้าเจ้านะ แม่ฝาหน้าฝาบนฝาหยังก็ซ้ำ เจ้าพังเบิด ยิ่งไปกว่านั้นคนเฮ็ดงานดีๆ มีเสื้อผ้าดีๆ เสื้อผ้าแพงๆใส่ เจ้าอย่าหวังว่าเสื้อผ้าจะอีสภาพดีนะ สกปรกเบิด อยากให้ผู้ใดก็ได้มาซอยแน่ มาซอยให้บ้านไรม่วงตำบลน้ำหมานอำเภอเมืองจังหวัดเลยแน่ ห่างเมืองสี่กิโลเฮียเป็นฟองฟอดเบิดเฮียโอ้ย ที่จมๆอยู่เนี่ยมื้อนี้ต้องอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันเด้เนี่ย เตรียมเตรียมเครื่องมาแล้วเนี่ย เตรียมเครื่องมาแล้ว คันหน้าดำๆเสื้อผ้าดำๆหน้าตาเป็นสิว ฟันบ่สะอาด อย่าสุมาว่าเด้อที่จริงอ่ะ ของพวกเนี้ยมันก็มีส่วน แต่ละบ้านต้องมีสารส้มเนี่ยเอาไว้ บางคนก็บอกว่าคือบ่กลน้ำสร้าง ขุดน้ำสร้างนะกลนะแปลว่าขุด คันขุดน้ำสร้าง บางคนเพิ่นก็บ่มีสถานที่ เพิ่นมีแต่บ้านกับเฮือน กับที่ดิน บ่มีหม้องขุด คันขุดก็ต้องใช้เงินหลาย บ้านแต่ละคนมันบ่คือกัน มาซอยแหน่เด้อผู้ใดก็ได้ กันจอมพลัง สรยุทธ โหนกระแส สายไหมต้องรอด สารส้ม แกงจั่งใดก็บ่สะใจ โยนลงไปเบิดก้อนนั่นน่ะ